สรุปเธอรู้ทางจริงไหมเนี่ยฮะ
เออก็โอ๊ยมันนานแล้วนะฉันไม่ได้กลับบ้านตั้งหลายปีอะแวะถามคนนั้นก่อนละกัน
โอ้ยเสียเวลาจริงๆเลยจะถามก็รีบถามดิ
นายก็ถามให้หน่อยดิ
โอ้ยอะไรวะวุ่นวายกับฉันจังเลยนะเธอเนี่ย
เออน่าอยากได้ฉันเร็วไหมรีบทำเถอะ
เฮ้ยเออนี่ไอ้น้องพี่ขอถามเลยหน่อยดิ
หืมใครเรียกอะเรียกผมเหรอ
เออไอ้น้องเป็นคนแถวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ผมก็อยู่แถวนี้ตั้งแต่เด็กอะเข้าใจไหม
เออเข้าเข้าใจเข้าใจว่าแต่อยู่แถวนี้มานานยังอะ
เอ้าก็อยู่แถวนี้ตั้งแต่เด็กเข้าใจไหมอะ
เข้าเข้าใจจะถามทางหน่อยจะรู้ทางไหมเล่า
ก็อยู่แถวนี้มาตั้งแต่เด็กก็ต้องรู้ทุกทางอยู่แล้วอะเข้าใจไหม
เข้าใจฉันว่าแกควรจะเลิกพูดไอ้เข้าใจไหมเข้าใจไหมเลิกสักที
เอ้ามันเป็นสไตล์ไงพี่เข้าใจไหม
เออเข้าใจไง
เอ้ยเดี๋ยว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 ฉันคุยเองดีกว่า เออน้องคะคือพวกพี่กำลังจะไปหมู่บ้านชาวประมงที่อยู่ริมทะเลอ่ะน้องพอจะรู้ทางไหมว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
โหพี่แถวนี้มันริมทะเลทั้งนั้นอะบอกให้มันเจาะจงกว่านี้ดิเข้าใจไหม
ยังยังยังไม่หยุดอีก
เอ้ยเออพี่พี่ก็ก็เข้าใจแต่แถวนี้มันริมทะเลทั้งนั้นอ่ะพี่ไปไม่ถูกอ่ะ
งั้นพี่ก็ลองบอกอะไรที่มันแบบเด่นๆหรือว่าสำคัญสำคัญของหมู่บ้านนั้นมาดิเข้าใจไหม
เออพี่จำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะพ่อแม่ของพี่อ่ะเขาจะพาพี่กับชาวต่างชาติไปหาปลาหมึกอ่ะ
อ๋อจบละถ้าบอกแบบนี้ตั้งแต่แรกก็รู้แล้วแหละโอ้เข้าใจไหม
รู้แล้วเหรอที่ที่ไหนเหรอ
เฮ้ยพี่มาถามเด็กแว้นเนี่ยพวกผมอ่ะจะเอาคำตอบง่ายๆแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ไหมเข้าใจไหม
แล้วน้องต้องการอะไรอ่ะเท่าไหร่ล่ะ
ไอ้พี่จะเอาเงินเนี่ยพวกผมอ่ะมันเสียศักดิ์ศรีถ้าพี่อยากได้คำตอบนะพวกพี่ก็ต้องแบนกับพวกผมก่อนแข่งกันถ้าชนะพวกผมอ่ะก็เอาคำตอบไปเข้าใจไหม
เออไม่ไม่ไม่เอาน้อง
เอารับคำท้าเว้ยมา
หัวใจผมสลายฮะทุกคน ใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลยเพราะบางคนไม่กดไลค์แล้วเข้ามาดูในทุกๆวัน คลิปใหม่มาทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ลง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เสาร์อาทิตย์ลง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที พอไม่มีใครดูและไม่มีใครกดไลค์ หัวใจผมเลยแตกสลาย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ และในที่สุดใจที่แตกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนกลายเป็นปุ๋ยผงหมดเลย ใจผมอะแทบจะกลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วฮะ
เออ อะไรของนายเนี่ย
เดี๋ยวรู้ เอาละไปก่อนแล้วนะ
เอาไปดิไปดิเอออุ้ยเดี๋ยวก็
ว้าย
โอ๊ย
แพ้หรอกไป
โอ๊ยแล้วทำไมฉันต้องมาเป็นคนขับเนี่ยนายจะแข่งเองทำไมนายไม่ขับวะ
อ้าวฉันเคยขับที่ไหนเล่า
ถ้าไม่เคยขับแล้วจะไปท้าทำไมเล่าคะ
เอ้าก็เธอขับเป็นนี่นะฉันไม่ยอมแพ้ไอ้เด็กแว้นหัวเขียวนั่นหรอกเว้ย
แล้วทำไมฉันต้องมาเป็นคนขับรถแข่งด้วยเล่า
ก็เธอขับเป็นคนเดียวไงเธอไม่อยากรู้ว่าบ้านพ่อแม่เธออยู่ไหนอะรีบเอาชนะดิวะฉันไม่อยากแพ้ไอ้เด็กแว้นนั่นนะเว้ย
โอ๊ยแล้วฉันจะไปชนะมันได้ไงเล่าฉันเป็นผู้หญิงนะแพ้แน่เลยอะ
เออไอ้หัวเขียวเดี๋ยวให้ล้านหนึ่ง
อ่ะเออล้าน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 หนึ่ง
เออ ไปเลยไป
เออ เอ้ย
ไอ้
เอ้
ย่า
ยชนะแล้ว
<laughs> ชนะแล้วเว้ย ชนะแล้ว
โอ้ยภูมิใจจังเลยนะ
เป็นไงอ่ะฉันชนะแกแล้วนะไอ้หัวเขียว
เออครับครับพี่ที่พี่บอกว่าจะให้ผมล้านหนึ่งจริงๆอะครับ
เออให้จริงอยู่แล้วฉันเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วนะ
โอ้ยถ้าพี่จะให้ล้านหนึ่งพี่บอกแต่แรกจะได้ไม่ต้องแข่งครับ
นั่นดิถ้านายจะเอาเงินให้เขาขนาดนี้อ่ะก็ไม่ต้องแข่งตั้งแต่แรกก็ได้ไหมฮะ
นั่นสิครับพี่ถ้าพี่บอกผมตั้งแต่แรกอะนะไม่ต้องแข่งเสียเวลาหรอกผมบอกพี่เลยเข้าใจไหม
เฮ้ยนี่ฉันให้แกหนึ่งล้านสำหรับคำตอบแล้วก็ให้เพิ่มอีกห้าแสนให้แกเลิกพูดคำว่าเข้าใจไหมเข้าใจไหม
เฮ้ย
เออนั่นแหละเห็นไหมฉันติดแกแล้วเนี่ยห้ามพูดอีกด้วย
เออโอเคครับพี่เอองั้นเดี๋ยวผมบอกคำตอบก่อนแล้วกันนะครับหมู่บ้านที่พี่จะไปอ่ะตรงไปอีกประมาณสองกิโลก็ถึงแล้วครับไม่ต้องเลี้ยวนะตรงๆเลย
เอ้าแค่นี้เนี่ยนะ
ใช่ครับพี่แค่นี้แหละขอบคุณมากนะครับสำหรับล้านห้าไปกันอีโนให้พี่พาไปกินซูชิ
เฮ้ย
โอ้ยเสียดายอ่ะตั้งล้านห้าเพื่อคำตอบแค่นี้เนี่ยนะ
เฮ้ยช่างมันเถอะนะไปกัน
ใช่ใช่ใช่ที่นี่แหละฉันจำทางเข้าหมู่บ้านได้
โอ้ยถ้าฉันกลับมาอีกครั้งเดี๋ยวฉันจะให้คนมาทำถนนใหม่ให้ละกันทำไมมันเก่าและสกปรกขนาดนี้เนี่ยฮะ
นี่นี่มันหมู่บ้านชนบทนะไม่ใช่ในเมืองของพวกนายสักหน่อย
โอ้ย
ตามมาเหอะบ้านฉันหลังนั้นไง
อืมนี่เหรอบ้านเธออะ
ใช่บ้านหลังนี้แหละฉันจำได้
นี่เธอออกจากบ้านตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะเนี่ย
ก็ตั้งแต่สิบห้า
สิบห้าเนี่ยนะ
อืมฉันเคยพูดกับตัวเองไว้นะว่าฉันมีเงินเมื่อไหร่ฉันจะกลับมา
ความคิดเด็กน้อยชัด
เฮอน่านายเงียบเถอะแม่ พ่อ แม่คะ พ่อ เอ่อ ทำไมบ้านถึงเป็นแบบนี้อะ
ๆไหนอะพ่อแม่เธอบ้านเธอมันไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยวะเนี่ย
ไม่ใช่นะจริงๆมันก็ต้องมีเตียงพ่อกับแม่แล้วก็ตู้เสื้อผ้าดิแต่นี่ทำไมไม่มีอะไรเลยอะ
อ้าวจะไปรู้ไหมเนี่ยหรือว่าพ่อกับแม่เธอเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วอะ
ไม่อะแล้วพ่อกับแม่จะย้ายไปไหนอะ
เขาอาจจะย้ายไปในเมืองเพื่อออกไปตามหาเธอไงเธอเล่นหนีออกจากบ้านตั้งแต่สิบห้านะเว้ย
ถึงฉันจะหนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบห้านะแต่ฉันก็เขียนจดหมายมาหาพ่อกับแม่ทุกปีแล้วที่อยู่อ่ะก็คือที่อยู่บ้านหลังนี้แล้วพ่อกับแม่ฉันก็ยังตอบจดหมายทุกฉบับอยู่เลย
แล้วจดหมายล่าสุดของเธอเมื่อไหร่อ่ะ
ก็เดือนที่แล้วอ่ะ
โอ้ยตั้งเดือนที่แล้วตอนนี้พ่อกับแม่เธออาจจะย้ายไปไหนก็ได้แล้วมั้ง
ถ้าเขาจะย้ายไปไหนอ่ะเขาก็ต้องบอกฉันก่อนดิ
เออไม่งั้นหรือว่า พ่อกับแม่เธอเขาจะ
เออ
ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ ไม่ไม่ใช่หรอก พ่อกับแม่ฉัน ไม่หรอก
เออ โอเคคงจะไม่ละมั้งแล้วจะเอาไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวนายช่วยฉันตามหาแถวหมู่บ้านนะเราแยกกันหาดีกว่า
แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าพ่อแม่เธอหน้าตายังไงอ่ะ
ถ้าเกิดว่านายเจอใครนายก็บอกว่านายกำลังตามหาพ่อแม่ของปาแค่นี้เขาก็รู้แล้วนะไปนะ
เอา เอายายแปนินอะไรวะ
<laughs> พ่อกับแม่อยู่ไหนอะ ตามหาทั่วแล้วก็ยังไม่เจอ พ่อ แม่ อยู่ที่ไหนอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
หืม
นี่คุณก็ไปเล่า
เออ พ่อแม่
เอ้ามาแล้วเหรอ
พ่อ แม่
ว่าไงลูกกลับมาแล้วเหรอ
หนูขอโทษนะคะ
โอ้ยเอาหน่าเอาหน่าไม่เป็นไร แค่วันนี้ลูกกลับมาพ่อกับแม่ก็ดีใจแล้ว
นั่นสินานเลยนะที่ลูกไม่กลับมาพ่อกับแม่เนี่ย
ขอโทษนะพ่อ ขอโทษนะแม่ หนูกำลังพยายามหาเงิน เพื่อที่จะมาดูแลพ่อกับแม่ แต่หนูยังหาไม่ได้เลยอ่ะ หนูเลยไม่มีหน้าที่จะกลับมาหาพ่อกับแม่
โอ้ยไอ้เงินพวกนั้นน่ะพ่อไม่ต้องการหรอกพ่อต้องการแค่หนูนั่นแหละป้า
พ่อ
จำไว้นะลูก ลูกไม่จำเป็นต้องเอาเงินเป็นล้านมาให้แม่หรอก แต่ไม่ว่าลูกจะไปที่ไหน อยู่ที่ไหนอ่ะ ก็กลับมาหาพ่อกับแม่บ้างนะลูก
ค่ะแม่
เฮ้ยนี่ยายปานินภารกิจแรกของเธอก็ถือว่าสำเร็จแล้วใช่ไหม
อืม แล้วนายไปเจอพ่อกับแม่ฉันได้ไงเนี่ย
ก็พอดีฉันเดินไปเดินมาได้เห็นป้ายเขียนว่าบ้านหลังนี้บ้านผู้ใหญ่อ่ะฉันก็เลยไปจ้างผู้ใหญ่ประกาศหาแม่งเลย
เออ
แต่เมื่อกี้พ่อกับแม่เธอเล่าให้ฉันฟังเนี่ยนะว่าตอนเด็กๆอ่ะเธอไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็ไปหยิบขี้ของนักท่องเที่ยวมากินเหรอ
เอ้ย พ่อแม่ จะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังทำไม
เอ้าไม่เห็นเป็นไรลูก
นั่นดิ เป็นฟงเป็นแฟนกันอ่ะ ก็ไม่ต้องมีความลับปิดบังกันหรอก
เออแม่
ใช่แล้วเป็นแฟนกันอ่ะไม่ต้องมีความลับต่อกันก็ได้เนี่ย
ใครเป็นแฟนนายฮะ
เอาเอ้ยก็นี่อย่าเล่นแบบนี้ดิเดี๋ยวพ่อกับแม่เธอเขาก็ตกใจหรอกเราสองคนเป็นแฟนกันนี่ไม่งั้นเราจะมาด้วยกันสองต่อสองได้ไงใช่ไหม
เอ้า
เออ
หืม ยังไงกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นก็พักผ่อนนะลูก
งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวมาให้นะ
เฮ้ย
นี่
หึ
ถึงฉันจะไม่ค่อยชอบหมู่บ้านชนบทแบบนี้แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะว่ามันบรรยากาศดีจริงๆว่ะฝุ่นก็ไม่ค่อยมีลมก็เย็นแถมหายใจก็รู้สึกโล่งๆอ่ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วไหมแถวนี้แทบจะไม่มีรถสักคันนายไม่เห็นเหรอ
อืมขี้ตาเธอโอ้ยอยู่เฉยๆนะ
เออ เออ
นี่เธอเป็นผู้หญิงนะเว้ยหน้าตาก็ไม่ใช่วิธีเลยหัดเช็ดขี้ตาบ้างได้ไหม
ก็ ก็ ก็ฉันรีบนี่นา
โอ้ยรีบอะไรขนาดนั้นถึงขั้นลืมเช็ดขี้ตาเนี่ยนะ
เออ รู้แล้วน่ะ นี่ จะจะถอยออกไปได้แล้วไหม
ฮึทำไมอะไม่กล้าอยู่ใกล้ๆฉันแบบนี้หรอ
ไม่ใช่ไม่กล้า แต่เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นน่ะ เขาจะเข้าใจฉันผิดอ่ะ
ทำไมเธอเคยมีแฟนอยู่บ้านเก่าด้วยเหรอฮะ
เออ ก็สวยๆอย่างฉันน่ะ มันก็ต้องเคยมีอยู่แล้วป่ะ
ถ้างั้นฉันก็ไม่สนใจหรอกเพราะในตอนเนี้ยฉันเป็นแฟนเธอนี่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย ใครบอก ก็แค่ต่อหน้าพ่อกับแม่เท่านั้นแหละ
นี่เดี๋ยวพอภารกิจของเธอครบทั้งสามข้อเธอก็ต้องเป็นของฉันแล้วนะอย่าลืมดิ
เออรู้แล้วนะ
เธอคงไม่เบี้ยวฉันใช่ไหม
เออไม่หรอกนะฉันพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
<laughs> เพราะว่าเกิดว่าเธอเบี้ยวฉันน่ะฉันตามล่าเธอทุกที่แน่
รู้แล้วล่ะนะไม่ต้องมาขู่ได้ไหม
ไม่ได้ขู่นะเว้ยฉันบอกไว้ว่าฉันจะทำจริงๆ
เออ
<laughs> ยีปานนินเน่าเว้ย
ไอเฮียสัตว์เอ้ย
เฮียซ้ำ
เออเอ้ย พ่อแม่
เอาโดนจับได้ซะแล้ว <laughs> ลูกจุบเลยจุบเลย
นั่นสิลูก เอาเลยไหม จัดเลยไหม เดี๋ยวแม่จะไปกางเต็นท์ให้
จะบ้าเหรอคุณรถตู้ดิริมเขื่อน
โอ๊ยริมคงริมเขื่อนอะไรบ้าเหรอฮะกลับเลยนะไป